สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ ผมวิริยะจงปัญญาประพันธ์นะครับ ทีมงาน P Power ครับ จากบริษัทวังเคมีครับ วันนี้เอ่อเรามีโอกาสได้มาเยี่ยมชมแปลงกล้วยไม้นะครับ ของเฮียสมชายนะครับ ที่ใช้ P Power อยู่ประจำนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวครับ
ครับผมสมชายครับเจ้าของสวนฟาร์มกล้วยไม้หมื่นล้านออร์คิดครับ ร้อยหกสิบหมู่เจ็ดตำบลไผ่หูช้างอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมครับ
ครับเอ่อแล้วเฮียสมชายทำกล้วยไม้มากี่ปีแล้วครับตรงนี้
ถ้าถึงปัจจุบันเนี่ยประมาณสิบ สิบ สิบเอ็ดปีย่างปีที่สิบสองครับ
สิบเอ็ดปี ครับ
เดิมเดิมทีเนี่ยจะทำอยู่ที่จังหวัดนนท์แต่ณปัจจุบันนี้อยู่ในเขตของอำเภอบางเลนเนี่ย
ครับ
เนื้อที่ที่ทำอยู่ณปัจจุบันคือร้อยไร่ครับ
ครับ ร้อยไร่นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นกล้วยไม้พันธุ์ตัดดอกทั้งหมดเลย
นะเป็นสกุลหวายไม้ตัดดอกครับ
ครับ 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 เออแล้วเฮียสมชายรู้จักตัว P Power ตัวนี้ได้ยังไงครับ
อ๋อจริงๆแล้วต้องต้องบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยผมใช้ตัวกรด Amino มามาหลายปี
ครับ ครับ
แต่หลังจากเอ่อมารู้จัก P Power
ครับ
เนื่องจากว่ามีพวกคนเพื่อเอ่อ พวกที่เขาทำสวนกล้วยไม้ด้วยกันเขาใช้แล้วแล้วก็แนะนำหลังจากเราใช้ตัวนี้แล้วคือ
ครับ ครับ
P Power แล้วเนี่ยเรา มีมีความรู้สึกว่ามันมีข้อต่างแล้วราคาก็เอ่อราคาไม่แพง
ครับ ราคาไม่แพงแล้วก็เป็นของที่มีคุณภาพด้วยนะครับ
นะฮะ ใช่ ใช้แล้วก็ติดใจ
ครับ
ต้องบอกว่าเรา สวนกล้วยไม้ลืม P Power ไม่ได้
ครับ แล้วเฮียสมชายมีเทคนิคในการผลิตกล้วยไม้ครับ โดยใช้ตัวเอ่อ Amino P Power ตัวนี้ครับ เข้าไปเสริมเข้าไปใช้ในช่วงไหนบ้างครับ
คือคือต้องบอกว่าตัว P Power เนี่ยหรือว่าหรือว่าตัวกรด
ครับ
Amino เนี่ยนะ
ครับ
เอ่อโดยโดยปกติแล้วเนี่ยตัวนี้มันจะช่วยให้ไม้ไม่ไม่เครียด
ครับ
โดยเฉพาะช่วงที่อากาศแบบสะบัดหรือว่าเป็นร้อนหนาวอะไรเนี่ยจะจะช่วยได้จะตัว
อืม เกิด
P Power จะช่วยได้ได้มากเลย
ครับ
โดยเฉพาะในช่วงอากาศที่เย็นหรือในฤดูหนาวเนี่ยนะ
ครับ
คือเออ
เพราะต้นไม้จะไม่ค่อยกินปุ๋ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้นไม้จะกินปุ๋ยได้น้อยลงถ้าเรามี
ครับ
P Power ตัวนี้เข้าไปช่วยเนี่ย
ครับ
เออจะช่วยได้มากทีเดียวเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นการอัตราในการกินปุ๋ยก็ยังยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ
ครับ
ไม้ก็จะไม่เครียดแล้วก็จะโตดีครับ
อืม แล้วเอ่อปกติเฮียใช้อัตราอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับสำหรับกล้วยไม้
กล้วยไม้เนี่ยนะตามฉลากที่ที่ที่มีอยู่เนี่ยเราก็ใช้อยู่ในระหว่าง
ครับ
สามถึงห้า กรัมแต่ก็มีบางบางสวนนะที่เราแนะนำไปเขาใช้สิบกรัมเลย
ครับ อืมครับ
สิบกรัมนี่โอ้โห
โอเวอร์โดสไปเลย
overdose แต่ถามว่าเป็นยังไงผลตอบมาดีมากเลยแต่ถ้าเราใช้จริงๆนะดีมากเขาใช้สิบกรัมนี่นะเขาบอกว่าทุกวันนี้ก็ต้องมาซื้อที่ร้านอยู่
ครับ ครับ อ่า
ติดใจเขาบอกว่าเออลืม
ครับ
P Power ไม่ได้ต้องใช้ฮะ
ใช่ครับ
ดีมากเลยครับ
ครับเอ่อแล้วเฮียเอ่อมีเทคนิคในการใช้ตัว Amino P Power นะครับใช้แต่ละช่วงอัตราเท่าไหร่แตกต่างกันยังไงบ้างครับ ครับ
คือต้องบอกว่า P Power เนี่ยนะ เออคือคือผสมไปฉีดไปกับปุ๋ยก็ได้
อืมครับ
ในอัตราที่ประมาณอยู่ที่เอ่อจะประมาณ
ประมาณ
สามถึงห้ากรัม หรือว่าห้ากรัมก็ได้
สามถึงห้ากรัมครับ
หรือว่าจะฉีดไปสเปรย์ไปกับยาฆ่าแมลงก็ได้
ยาฆ่าแมลงยาฆ่าเชื้อราก็ได้นะครับ
ก็อยู่ในอัตราที่สามถึงห้ากรัมเหมือนกัน
อ๋อครับ
จริงๆแล้วตัวกรด Amino เนี่ยจะจะไม่ค่อยมีมีผล toxic กับต้นไม้เลย
ครับใช่ครับ
ถึงถึงแม้บางเอ่อมีบางรายใส่ถึง overdose ก็ไม่เป็นไรครับ
ครับ ไม่เป็นไรไม่ไม่มีใบไหม้ไม่มีต้นเหลืองแน่นอนใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
ครับ
ดีกับดีครับ คือเสียอย่างเดียวก็คือเปลืองต้นทุนแค่นั้นเอง
<laughs> ครับเฮียสมชายครับแล้วก่อนใช้ P Power นะครับกับหลังใช้มีความแตกต่างในเรื่องของดอกกล้วยไม้ยังไงบ้างครับ
ที่ที่ชัดเจนที่สุดก็คือคือคือความเอ่อสีสีจะเข้มขึ้น
ครับ ครับ
กลีบดอกก็จะหนาขึ้นนะ
ครับ
ถ้าใช้ต่อเนื่องกันเป็นเดือนเนี่ยขนาดก้านช่อนี่จะยาวขึ้น
ครับ
สรุปแล้วคือเป็น size super มากขึ้นนะฮะ
ครับ
การดูว่าสีสีเข้มขึ้นเนี่ยคือคือสังเกตจากดอกปกติแล้วตรงนี้ดอกตรงนี้นะฮะจะความขาวนี่จะเยอะฮะแต่หลังจากใช้
นี่นะครับ
P Power แล้วเนี่ย สีสีแดงเนี่ยมันจะลึกลงมาฮะเหลือขาวตรงนี้นิดเดียวเอง
อืม
ดูนะอันนี้เป็น size super บานสี่นี่เป็นซูเปอร์แล้วฮะ
ครับ
ปกติเนี่ยกว่าจะตัดนี่ก็ประมาณบานหกบานเจ็ด
อ๋อ
อันนี้จะยาวกว่านี้อีกฮะ
ครับ อือฮึ
อันนี้อันนี้ผลที่ที่บอกว่าใช้ P ตัว
ครับ
P Power นะฮะ
ใช่ครับจะ
อันนี้เห็นเห็นชัดเจนเลยฮะ
จะได้ดอกกล้วยไม้ที่เป็น size super เยอะขึ้นสีของดอกดีขึ้นเข้มขึ้นนะครับดอกใหญ่ขึ้นหนาขึ้น
ดีขึ้น ใช่ครับ
นะครับครับเออผมอยากให้เฮียช่วยแนะนำกับเกษตรกรที่ทำฟาร์มกล้วยไม้ไม่ว่าจะในนครปฐมนครปฐมหรือว่าเขตใกล้เคียงครับให้รู้จักตัว P Power ครับ ครับ ว่าตัวตัวนี้เป็นยังไงบ้างอัตราการใช้กับเอ่อต้นทุนที่ลงทุน
ต้นทุน P Power ถ้าเทียบกับสารตัวอื่นผมถือว่าค่อนข้างต่ำฮะถูกมาก
ครับ ครับ ครับ
แล้วเอ่อถ้าถ้าจะคิดว่าเราเป็นการเพิ่มต้นทุน
ครับ
แต่ P Power ใช้แล้วเนี่ยเอ่อเราเราได้ไม้คุณภาพดีขึ้น
ครับ
ไม้เกรดซูเปอร์มากขึ้น
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมันมันคุ้มมากฮะกับการที่เราลงทุนไปนิดเดียวเนี่ย
ครับ ครับ
เอ่อเอ่อ อัตราใช้อยู่ที่ สามถึงห้า กรัมถือว่าต่ำมาก
สามถึงห้ากรัมครับใช่ฮะ
แล้วผลตอบแทนอย่างที่ผมบอกฮะคุณได้ซูเปอร์มากขึ้นขนาดดอกใหญ่ขึ้น ตลาดต้องการครับแล้วลองของคุณคุณภาพเยี่ยมแน่นอนครับ